ENHYPEN ภูมิใจเสนอ ENHYPEN EN-O'CLOCK ตอนที่ 104 เหล่า ENHYPEN มาเยือนห้องหนังสือการ์ตูน ให้เสียงภาษาไทยโดย JPK ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ห้องหนังสือการ์ตูนนะครับ ไม่ได้มาอ่านแค่อย่างเดียวแน่นอน
โอ้ยตื่นเต้นจังเลย
มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เกมราชาเสี่ยงดวงกับ 7 ห้องมรณะของ ENHYPEN ภายในห้องหนังสือการ์ตูนเป็นห้องที่เรียบง่าย ตอนนี้เรากำลังจะพา ENHYPEN เข้าห้องกันครับ
เลือกห้องได้ตามใจชอบเลยนะ
โอ้จริงเหรอ
ซอนอูอยู่ห้องหมายเลข 5 พี่เจฮึบฮึบพี่เจคอยู่ห้องหมายเลข 3
เข้าได้เหรอเข้าได้เหรอ
ใช่ก็เช็คอินกันแล้วอ่ะผมขอห้อง 2 ก็แล้วกัน
ห้องหนึ่งจ้าห้องหนึ่ง
โอ้ข้างในนี่เนี่ยอุ่นมากเลย พี่ฮิซึงเช็คหน้าตัวเองตอนเข้าห้อง พี่ซอนอูก็เช็คด้วย
อุ้ยวันนี้ผมเหมือนเด็กนักเรียนม.ปลายเลย
พี่ซอนอูดีใจที่เหมือนนักเรียน พี่เจคใส่แว่นแล้วก็เช็คด้วย กระดกแว่นตาแบบโคนัน พี่ซองฮุนตัวสูง
แคบจังโว้ย
ฉันว่าขยับโต๊ะไปอีกนิดดีกว่า ENHYPEN ทุกคนเข้าห้องเรียบร้อย เสียงบางอย่างดังขึ้น
อันนี้อะไรเหรือฮะ
ของขวัญบ้านใหม่
โอ้มันคืออะไรมันจะระเบิดไหมมันจะระเบิดไหม
พี่จองวอนสงสัยไปทางนู้นเลย
เดี๋ยวมันปูขึ้นมาระเบิดเวลา
พี่ซอนอูก็ระแวงเหมือนกัน
จริงๆแล้วมันคืออะไรเหรอครับ
และสิ่งนี้ก็คือ
เอาล่ะทุกคนหันไปดูที่ผนังห้องของตัวเองนะ
ทุกคนหันไปพร้อมกัน
ผนังเหรอ ผนังตรงไหน
ตรงนี้หรือเปล่า พี่ฮิซึงหันซ้ายขวา
เอ๊ะ อะไรอะ
พี่ซอนอูเจอบางอย่างเข้าแล้ว เกมราชาเสียงดวง ทุกคนต้องเดาว่าใครเป็นราชาและเขียนข้อความผ่านแชท ใครเดาได้เยอะที่สุดจะเป็นผู้ชนะและมีรางวัลให้
ก็คือราชาจะเปลี่ยนทุกรอบเลยใช่ไหมอ่าฮะ
เข้าใจไหมพี่จองวอน
อาวุโสโอเค
โอเค โอเค
เคจ้า ไม่ค่อย get หรอกแต่ก็จะลองเล่นดูนะ
ทุกคนโอเค ทุกคนสร้างห้องแชทและก็เข้ามาพร้อมกัน
ทุกคนเข้าห้องกันมายังครับ
มีข่าวมาแจ้ง
อ๋อเหรอ
ห้องแชทนี้เป็นห้องแชทของทีมงาน
ทุกคนได้ยินแล้วใช่ไหม
จะเริ่มเกมแรกแล้วนะคะ
ฮะ จะเล่นไหมเหรอ
ขอให้ทุกคนเช็คแชทส่วนตัวของทุกคนด้วยค่ะ
ทุกคนรออย่างตั้งใจ มีข้อความมาถึงซอนอู อีกไม่นานจะเข้ารอบหนึ่งคุณคือ
อ๋อ
ดูกี่ทีก็ใช่
อุ้ย
อย่าบอกนะว่า
ผมเป็นราชา
พี่ซอนอูเป็นราชาในเกมแรก และต้องมอบภารกิจดีและไม่ดีให้อย่างละ2 คน ครับ เข้าใจแล้วครับ โอเคครับ พี่ฮิซึงเป็นชาวบ้านแก้ไขราชาต้องมอบภารกิจไม่ดีให้อีก4 คน
ไม่ค่อยจะเข้าใจเกมเท่าไหร่นะครับ
ไม่เป็นไรพี่เจอยู่นี่แล้ว
เอ๊ะชั้นหมายเลขอะไรวะ
พี่เจดูยังไงก็ไม่เข้าใจ เฮ้ยภารกิจดีหรือไม่ดีนะมันคืออะไรกันแน่เนี่ย
นั่นน่ะดี
แล้วตอนนี้พวกเราต้องทำไงกันต่อเหรอ
ภารกิจดีเอาหมอนให้2 คนภารกิจชั่วให้เล่นโยคะ
แล้วภารกิจดีกับไม่ดีมันต่างกันยังไงเนี่ย
เดี๋ยวเขาคงจะประกาศเราอีกทีนะใจเย็นนะครับเจ้าเมือง
พี่เจ ขี้สงสัยตรวจสอบทุกซอกทุกมุมทุกห้อง
เฮ้ยเฮ้ย
ผมเป็นราชาครับ
พี่เจเป็นราชาพี่เจเป็นราชาฮะ
เฮ้ยงานเข้าอีกแล้ว
เฮ้ยพี่เจล่ะไหนเป็นราชาใช่ไหม
ใช่กับผีสิเป็นชาวบ้านต่างหาก
คำตอบคือพี่เจครับ
เอ้ยพี่เจ
ซอนอูยังไม่ถูกสงสัย
ราชานี่เป็นคนเดียวใช่ไหม
ไอ้ฮิ
แล้วพี่เจได้เป็นหรือเปล่าครับพี่เจ
เป็นนี่คือเป็นราชาเหรอ ไม่ได้เป็นโว้ย
ตอนนี้ชาวบ้านได้รับข้อความบางอย่าง
อ่าฮะ
อ๋อ เอ
ยังไม่มีใครรู้ว่าซอนอูเป็นราชา เฮ้ยจริงๆเลยให้ตายสิให้เวลาออกอากาศพวกเราเยอะๆไม่ได้หรือไง
ใช่เกมแรกอะผมก็บอกว่าได้รับภารกิจชั่ว
ใครก็นึกว่าพี่เจเป็นราชา
ขำมากหรือไง
คนที่เป็นราชาสามารถเลือกภารกิจชั่วหรือภารกิจดีได้ด้วยตนเองรอบแรกพี่ซอนอูเป็นราชาจองวอและเจได้ภารกิจดีหมอนพิงหลังที่เหลือนั่งโยคะหมด
ราชามอบภารกิจครบแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รอเล่นเกมรอบที่หนึ่งได้
เดี๋ยวยังไม่มีข้อความเด้งมาเลยนะ
แล้วฉันต้องทำไงต่อ
นี่จีเป็นราชาแน่
ทุกคนเริ่มระแวงกัน
เอ๊ะนั่นมันอะไรนะเดี๋ยวนะ
ภารกิจชั่วมาแล้ว
นี่ครับ เอาความชั่วมาแจกครับ
อะ
ทุกคนต้องนั่งโยคะจนจบ
เฮ้ย
พี่ฮิซึงตาเถน พี่เจค
ยายเถน สมาธิลูกสมาธิ
ชุดเครื่องนอนฟาติน
รับพี่เจรับพี่เจ
โอเคครับ โอเคครับ
กอดหมอนแน่นเหมือนกอดเสาเถียง
เอาไว้พิงหลังใช่ไหมฮะอ๋อโอเคครับอืม
member คนอื่นทำอะไรกันอยู่นะอ๋อกำลังเตรียมท่าโยคะทุกคนทำสมาธิเตรียม volume แล้วเริ่มได้จิตใจจะสงบถ้าเรานั่งสมาธิในตอนเช้าโยคะช่วยเรื่องการฟื้นฟูและช่วยป้องกันการบาดเจ็บช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นความแข็งแรงสมดุลความทนทานการหายใจและการรับรู้ร่างกายลดความเครียดและความวิตกกังวลให้นอนหลับดีขึ้นและเสริมสร้างสุขภาพจิตใจโยคะช่วยให้คุณมีสุขภาพจิตใจและร่างกายที่ดีขึ้น
ดู YouTube ดีกว่า
อ้าวพี่สอนอูไม่ทำภารกิจเหรอครับเสียงบางอย่างดังขึ้น ลูกโป่งถูกสูบลม หากไม่ทำงานหรือภารกิจลูกโป่งจะใหญ่ขึ้นพี่สอนอูยังงงอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้น
มันต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เข้าใจแล้วเดี๋ยวก่อนอย่าพึ่ง
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวอย่า
แค่ลูกโป่งฮะ
ทำสมาธิอยู่ครับ
เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะ
น่ากลัวจัง
กลัว
นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมต้องทำสมาธิฟังภารกิจให้ดีห้ามอู้งานนะครับ
ภารกิจชั่วๆคืออะไรเหรอ
พี่เจถาม
มันย่ำแย่ชั่วเลวทรามต่ำช้า
ทีมงานฮะขอดูหน่อยได้ไหมฮะ
ครับผมไม่ดูฮะ
<laughs> ไม่ทันละจ้าอะไรเหรอจ๊ะ
พี่จองวอนตั้งใจดูภารกิจส่วนพี่เจยังคงสงสัยต่อไป
ไม่ฉันว่ามันต้องเป็นระเบิดแน่เลย
พี่เจสงสัยอะไรนะ
อะ
พี่เจเพิ่งรู้ว่าลูกโป่งคืออะไร
อะไรวะเริ่มเกมมาก็เดาผิดเลยเหรอวะเนี่ยกลัวจังเลยอ่ะผมผิดไปแล้วครับ
อ่า
จองวอนมาดูกับตาเองดีกว่า
ไอ้เข้าใจแล้วฮะอ่าฮะซอนอู
จองวอนไม่ปล่อยซอน
ไม่
อะฮิอะฮะอะ
อูแน่
อย่าสิ
ฮิอะฮะอะฮิ
ความป่วนเริ่มต้น
อย่าสิโอเค
อะฮะอะฮิอะฮู
ขึ้นแล้ว
ฉันเข้าใจละฉันเข้าใจละโอเค
อะฮะอะฮูอะฮู
สามารถแกล้งกันได้
ฉันจะไม่อู้งานฉันจะทำโยคะโอเค
ซอนอูรีบกลับไปทำโยคะทันที
อะฮะอะฮิอะฮิอะฮะ
มันไม่ได้อะช่วยด้วย
ความดื้อดึงระดับโลก
อะฮิอะฮิ
พี่เจคกำลังติดต่อผ่านวิทยุเสียงหึ่งๆมาจากด้านหลัง
กำลังทำสมาธิอยู่ครับ <laughs> อ้ายอะไรเนี่ยมันใหญ่เกินไปแล้วครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหยุดก่อนครับหยุดก่อนครับ
พี่เจคไวๆทำไมลูกโป่งแค่นิดเดียวเอง
ใครมันเอาไดร์เป่าผมผมไปใช้วะ
ใครเป่าผม
ใครใช้ไดร์เป่าผมวะเนี่ย
พี่จองวอนตัวแสบท้าแข่งความอดทน
จะไม่จับนะจะไม่จับนะ
ถ้าล้มโยคะของจองวอน
มันขยับขยับขยับไม่จับนะ
แต่ไม่ได้ผล
แล้วก็จับนะจับนะไม่ล้มเลยว่ะไปละ
แล้วใครมันใช้ไดร์เป่าผมวะเนี่ย
ห้องข้างๆแน่เลยห้องข้างๆห้องข้างๆทำอะไรจ๊ะ
คนที่ได้ภารกิจชั่วกำลังโดนสูบลูกโป่งอยู่ พี่จองวอนเข้าใจภารกิจ
เข้าใจภารกิจละคนที่ได้รับภารกิจชั่วชั่วชั่วเลวชั่วหมดเลยทำไมคนรับภารกิจชั่วมีแค่5 คนวะ คนชั่วเล่นโยคะกันหมดเลยพี่เจ๊กพี่เจ๊ก
สมาธิลูกสมาธิ
เล่นโยคะแปลว่าภารกิจดีๆมี2 คนนั่นเหรอ
คนที่เป็นราชาน่ะแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ใช่ไหมล่ะถ้าเป็นเสแสร้งรับภารกิจชั่วผมนี่มันฉลาดจริงๆพี่ซึงกำลังจะบอกว่าภารกิจดีที่ราชามอบให้มี2คนส่วนที่เหลือได้รับภารกิจชั่วหมดและมีราชาแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้
ฉันเดาว่าพวกเราสองคนไม่ใช่ราชา เพราะว่าราชาเป็นคนมอบให้เรา อย่างน้อยสองคนใช่ไหม
นักสืบเจ
ใช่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 
ใช่ เพราะฉะนั้นจะมีคนที่สามไม่ได้
งั้นเราสองคนก็ไม่ใช่ราชาแน่นอน
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
ซึ่งก็คือราชาต้องอยู่ในกลุ่มพวกนี้ แต่คนนั้นเฝ้าพระอินทร์ไปแล้ว ไม่น่าใช่คนนั้นน่ะ
พี่สองหุ่นถูกตัดออกจากผู้ต้องสงสัย
ไอ้ที่
นี่คนนี้ก็น่า
คนนั้น
ทุกคนไม่รู้
สงสัย
ก็สงสัยนะฮะทำอะไรนะ
ว่าตัวเองทำอะไรอยู่ซอนอูรอดพ้นจากผู้ต้องสงสัย
ฉันว่ามินิกีก็เป็นฮีซึง
อ้าวนักสืบเจทายผิด
เกมรอบหนึ่งได้จบลงแล้วนะคะ โปรดทายชื่อว่าใครเป็นราชาและพิมพ์ส่งในแชทได้เลยค่ะ
โอ้ยไม่รู้เว้ยไอ้ที่
มีผู้ต้องสงสัย5คนทำให้เดายาก
พี่ซึงแน่นอนไอ้ที่
ฉันว่าน่าจะเป็นนิกินะ เขาน่าสงสัยที่สุดอะ
ถ้าเป็นพี่ฮีซึงและชั่นเห็นด้วยอย่าโยนขี้ให้ชั่นเลย
และราชาคนนั้นก็คือฮีซึงนั่นเองครับ
พี่ฮีซึงได้รับ3โหวตโดยไม่ได้ตั้งใจ เป็นเกมที่เสี่ยงมากๆเลยเชียวพี่ฮีซึงตัดสินใจยากเลยใช้โปรแกรมจับฉลากโดยเขียนชื่อทุกคนลงไปแล้วกดโอเคแต่ถังสุ่มเพื่อเริ่มเกมโอ้ได้นิกิ
โอ้โห
<laughs> นิกิก็แล้วกันนะครับ
มันจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากไอ้เจวะ เลือกเจไปเลยไม่ดีกว่าเหรอ
เอ๊ะ เมื่อกี้เหมือนได้ยินอะไรแว่วๆ
ต้องทายราชาอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยให้ตายสิพวกนายนี่จริงๆเลย นี่พวกนายมาเล่นเกมหรือมาทำอะไรกันแน่เนี่ย มากินลามายอนกันเหรอวะ
ไอ้นี่
นั่งสมาธิเช้าจิตแจ่มใสนั่งสมาธิเย็นจิตไม่ว่างจบการโหวตเกมรอบที่1พี่ซอนอูเลือกกลยุทธ์การเล่นได้ดีหลบเลี่ยงการสงสัยดังนั้นเกมรอบแรกพี่ซอนอูเป็นผู้ชนะไปเพราะไม่มีใครทายได้แผนสำเร็จ
โอเคค่ะ เกมรอบที่2จะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ ทุกคนคงเข้าใจกฎอยู่แล้วแหละ ไม่ต้องอธิบายซ้ำ เช็คข้อความบนแชทได้เลยค่ะ
ใครกันที่จะได้เป็นราชาในรอบนี้ พี่ซอนอูรู้สึกโล่งใจถึงกับดับไฟเพิ่มบรรยากาศ
อ๋อ โอ้โห
พี่ซอนอูดูชิลสุด
ราชาได้มอบภารกิจไม่ดีให้เรียบร้อย เริ่มเกมรอบที่2ได้เลยค่ะ
มาแล้วครับ
อะไรอ่ะ
ครับครับไม่ต้องถามครับเอาความชั่วมาแจกครับ <laughs> ครับ
Member ที่ได้รับภารกิจชั่วซอนอูจองวอนพี่เจ และพี่ซองฮุนทุกคนได้รับกระดาษและหยุดอ่าน พี่ซอนอูไม่เชื่อสายตาตัวเอง
ไม่อยากเชื่อเลยอะ
พี่ซอนอูรู้สึกแบบนั้นหลังตรวจภารกิจเสร็จแล้วพี่จองวอนหลุดขำแต่ก็สนุกดีนะเกิดอะไรขึ้น
ใครมันล้อกันเล่นด้วยไงวะ
อะไรนะต้องไปอยู่ที่กำแพงแห่งความคิดอย่างนั้นเหรอแล้วมาอยู่ตรงไหนกันล่ะเนี่ย
นี่ไงอยู่นี่ไง
กำแพงแห่งความคิดมันก็คือกำแพงธรรมดานั่นเอง
บอกให้รอเหรอ
พี่ซอนอูต้องรอฮึบ
ซอนอูกำลังแก้แค้นผมแน่นอนเลยฮะ
แก้แค้นอะไร
ปาลูกโป่งแล้วก็ปาลูกโป่งแก้แค้นผม
อะไรมาเหรอโอ้ขอบคุณมากครับฮีซึงได้รางวัล
ได้น้ำด้วยเหรอ
พี่ซื้อเบลาชา
เป็นเปล่าพี่
อะไรครับผมอะไร
เป็นพี่เจคมากกว่า
อะไรนะ
พี่นิกิได้ภารกิจดี
เอ
ดมน้ำตรวจสอบความสงสัย
อยู่ตรงนี้ทั้ง4คนต้องเป็นหนึ่งในนั้นแน่ๆเลยล่ะ
ไม่มีทางไม่มีทาง
ไม่มีทาง
ไม่ใช่เลยเว้ย
เอ๊ะใช่หรือไม่ใช่นะ
จะได้ภารกิจแบบนี้เหรอ
ตอนนี้มี4คนต้องมีสักคนเลยนะ
นั่นสิต้องมีสักคนแน่ๆเลยที่เป็นราชาน่ะผมขอเดาว่าเป็นพี่เจค
Member ที่ภารกิจดี3คนต้องมีราชาแฝงอยู่ในนั้นแน่
ฮีซึงเป็นอะไรเหรอครับ
เป็นคน มีอะไรแปลกๆนะพี่ฮีซึงสงสัยเฮ้ยนี่พี่ก็ได้รับด้วยเลยภารกิจดีสินะ
ใช่ ใช่แล้วเย้ยเย้ย
พี่เจคตกใจ
เสียงโคตรหลอนเลย
เป็นนิกิหรือเปล่านะเนี่ยพี่เจคและฮีซึงสงสัยพี่นิกินักสืบเจมาแล้วเรามาหาเบาะแสกันอีกรอบดีกว่า
อาหุนิกิอาฮิฮีซึงอาฮะฮะเจควับอาฮะอาฮะ
เอ๊ะพี่เจคหรือเปล่าหรือนิกิอ่ะ
นิกิที่โดนเพ่งเล็งกำลังดู YouTube อย่างสบายใจ
YouTube Music กำลังเล่น
เอ๊ะเดี๋ยวนะเมื่อกี้เสียงอะไร
เสียงเพลงมาจากด้านหลัง เสียงใสๆดังก้องไปทั่วห้องถ่ายทำถูกใจนิกิแม้จะเล่นเกมเต็มที่แต่ก็ทำเป็นไม่สนใจก้มหน้าหัวเราะเงียบ
ซอนอูไม่มองกำแพงไม่มองกำแพงแล้วฮะ
ซอนอูไม่มองกำแพง
มองอยู่มองสิจ๊ะมองได้แต่อย่าชอบเพราะมันจะทำให้ใจเธอหวั่นไหว
ไม่ฉันมองอยู่
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปไปไปออกไปไม่มองกำแพงไม่มองกำแพงไม่มองกำแพงไอ้ เวลซอนอูไม่มองกำแพงก็ออกไปออกไปไป
ไม่ออกออกแล้วผมจะเอาอะไรเด็ก
ภารกิจดีนะมันมี2คนไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้อะครับ
ทำไมมี3อะ2คนต่างหากที่เป็น3เพราะมีราชาแฝงคนหนึ่งถ้าอย่างนั้นก็ต้องเป็นหนึ่งในพวกเรานี่นะสิพี่ฮีซึงขนลุกสู้
พี่เจค
ทำไมอะทำไมครับ
พี่เจคหรือเปล่านะ
เป็นได้ใช่ไหม
พี่ฮีซึงตีเนียน
พวกเราไม่ควรได้ภารกิจชั่ว
ใช่
ทำไมอะครับ
สัดส่วนมันไม่เท่ากันยังไงต้องเป็นหนึ่งในพวกเรานี่แหละ
นั่นก็เลยกล่าวหาฉัน
พี่เจคชัวร์
ไม่ต้องเลยฉันไม่ได้เป็น
พี่เจคชัวร์
โว้ยผมไม่เข้าใจทำไมต้องเป็นผมอะครับ
เมื่อกี้เนี่ยมันมีข้อความเด้งเข้ามาว่าพวกเราได้พรกันแค่2คน
ใช่
จากนั้นอีก4คนก็โดนลงโทษหมดเลย
โดนอยู่ฮะ
ก็โดนไปสิอุ้ยเพราะฉะนั้นราชาจะมาโดนจับได้เพราะตัวเองโดนลงโทษก็เป็นไปไม่ได้
ก็แปลว่า ถ้าพระราชาได้พรก็จะโดนจับได้สูง แล้วก็เสียมากด้วย
แต่ที่สงสัยทำไมคือตรงนี้มี3คนละ
ถ้าภารกิจดีมีแค่2แสดงว่ามีพระราชาอยู่ในกลุ่ม
ใช่ฉันก็คิดแบบนั้นแล้วคนร้ายคือพี่เจคชัวร์
โอ้ให้ตายเถอะพระเจ้า
เฮ้ยไม่ใช่ฉันนะไม่ใช่ฝีมือฉันเป็นพี่เจคชัวร์
ผมก็เป็นพี่เจค
คิดเหมือนกัน
ผมน่ารู้สึกว่าเป็นพี่เจคแต่ไหนแต่ไรแล้ว
แต่ไม่มีใครเชื่อ
ไม่ใครเชื่อซอนอูเลย
หลักฐานที่1
สีหน้าเขาดูตื่นเต้น
ใช่
หลักฐานที่2แถมยังเป็นน้ำองุ่นเขียวโซดาเป็นของโปรดพี่เจคด้วยเนี่ยมาเสิร์ฟถึงที่
เฮ้ยเขาอาจจะแกล้งผมก็ได้นี่
ไม่เป็นพี่เจคนั่นแหละ
นายไม่คิดว่ามันบังเอิญไปหน่อยเหรอ
ไม่เคยพลาดคนที่ไหนจะเอาของโปรดของตัวเองมาเล่น
มันอาจจะบังเอิญก็ได้
อันเนี้ยพี่เจคชัวร์
ไม่ใช่นิกิเองเหรอ
หลักฐานที่1นี่พี่ก็ได้ของโปรดน่าสงสัยและผมก็ได้เหมือนกันหลักฐานที่2โยนความผิดฉันข้อเดาเป็นพี่เจคแน่นอนชัวร์ปั๊บ ไม่ใช่ฉันนะไม่ใช่ฝีมือฉัน
ประกาศเกมรอบที่2จบลงแล้วให้ทุกคนเขียนข้อความบนแชทได้เลยค่ะ
ยังไงซะต้องเป็นหนึ่งใน3คนนั้นแน่
นั่นปัดพี่ซิงออกคนหนึ่ง
ไม่ใช่นิกิก็เป็นเจคนั่นแหละผมว่า2คนแน่น่าสงสัยถ้าฉันเป็นคนสร้างน้ำอ่ะฉันไม่สร้างของพี่เจคมาหรอก
พี่เจคบอกฉันมาทำอะไรที่นี่
ก็ผมบอกว่าผมเป็นชาวบ้านผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
องุ่นเขียวโซดาสักแก้วไหมจ๊ะพี่เจคจ๊ะเอาไม่ให้พี่เจคไหมจ๊ะ
พูดมากพี่เจคนั่นแหละ
ดูซอนโอทำไมถึงทำกับเจคได้
ก็ตูเป็นชาวบ้าน
น่าสงสารเขานะฮะไม่แฟร์เลยนะฮะมองตาเขาบอกว่าเป็นชาวบ้านหรือพระราชา
ชาวบ้าน
บ้านไหนบ้านไหน
บ้านจัดสรร
ขอดูหน่อยได้ไหม
ไม่ให้ไม่ให้
เฮ้อนี่กี่เป็นพระราชาเหรอ
เปล่าฉันกับชาวบ้าน
ขอดูแชทหน่อยนะจ๊ะ
ไม่ได้มันผิดกฎนะ
โอเค
จบการคาดเดา
ว่านิกิแต่ว่าเปลี่ยนใจดีกว่าพี่เจคฮะอะฮิฮิอะฮะ
ยังไงฉันก็ทุ่มพี่เจคสุดตัวพี่เจคชัวร์
ไม่รู้วายวะพี่เจคละกัน
เอาเป็นว่าไม่น่าใช่พี่เจคก็แล้วกัน
เป็นชาวบ้าน
ผมเชื่อพี่เจคเพราะเขาให้ผมเข้าบ้าน
ตอนนี้จะออกจากบ้านอยู่แล้วตอนนี้
ไหนๆแล้วนิกิแน่นอนเลยเหรอครับ
นิกิน่าสงสัยที่สุดแล้ว
แค่ผมดูผมก็รู้ว่าเป็นพี่เจคอะไม่ต้องเดาอะไรมากมายเลย คนร้ายก็คือพี่เจคแน่นอนฉันสันนิษฐานถูกต้องโหวตพี่เจคเยอะๆเอ๊ะหรือว่านิกินะมันแปลกๆเปลี่ยนใจดีกว่าเป็นพี่นิกิแทนก็แล้วกันนะครับระหว่างพี่นิกิกับพี่เจคหนึ่งในสองคนนี้ใครเป็นพระราชากันแน่เฉลยพี่เจคคือพระราชาในรอบที่2โดยเลือกเครื่องดื่มให้2คนให้อีก4คนไปยืนหน้ากำแพงเขาเป็นพระราชาได้อย่างแนบเนียนและเข้าใจกฎการเล่นเกมเป็นอย่างดีแบ่งกลุ่มโดยแบบไม่ลังเล
ผมกับพี่นิกิฮีซึงได้รับพรครับที่เหลือโดนลงโทษๆยืนหน้ากำแพงครับยืนไปเลย
แนบเนียนจริง แต่ทว่าพี่เจคดันมีมือและสายตาที่ดูกังวล ไม่ใช่หนึ่งในสองคนนี้เลย
เฮ้ยอะไรครับ
ฉันว่าพี่เจคชัวร์พี่เจคตกใจสุดๆลักท่านคามือเลยเนี่ยองุ่นเขียวที่พี่เจคชอบแต่ความจริงแล้วน้ำองุ่นเขียวเป็นเรื่องบังเอิญจริงๆครับ
มันไม่บังเอิญไปหน่อยเลยครับ
เกมรอบที่2จบแล้วมีคนทายว่าพี่เจคเป็นราชา3คนหลอกพี่ฮีซึงเจซอนอูได้สำเร็จ
เกมรอบที่3จะเริ่มขึ้นแล้วนะคะ ทุกคนเปิดข้อความบนแชทได้เลยค่ะ
มีอาหารเป็นพอไหมครับหิวครับ
พี่เจเป็นพระราชาในเกมที่ 3 ให้พร2คนเป็นอาหารว่างในห้องการ์ตูน ส่วนบทลงโทษกำลังคิดให้ทั้ง 4 คนอยู่
ขณะนี้พระราชาได้กำหนดบทลงโทษมาแล้วค่ะ
เร็วทันใจดีอะ
เริ่มเกมรอบที่ 3 ได้เลยค่ะ
ขอร้องละ
ทุกคนหิวข้าว
โอ้ยมานี่มา
ขอร้อง ขอร้องละ คราวนี้
อะไรเหรอฮะไอ้ฮะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเหมือนผมจะเห็น เฮ้ย ของดีด้วยนะเนี่ย
อ่าฮะใส่กรอกตอกอ่ะฮู้ฮู้อ่ะฮะ
โอ้
ผมขอได้ไหม
ดื่มเครื่องดื่มคลายกระหายแล้วไปทานของว่างต่อกัน
อ้าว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 
ซาบซึ้งจนติดคอ
ว้าวสุดยอดไปเลย
พี่ฮิซึงก็รับพรดีไปด้วย
ขอบคุณมากนะครับ
เอ้ยโอ้ย เยี่ยมไปเลยนะแบบนี้เนอะ
ว้าว
พระราชาก็ไม่อาจมองข้ามไส้กรอกต๊อกไปได้
โอ้ บ้าไปแล้ว
ขอบคุณมากนะครับ
นางฟ้าคนนี้เนอะเดี๋ยวนะนางฟ้าคือใครเหรอจะเก็บเป็นความลับไว้ตลอดเลยหรือไง ที่แท้คือพี่ชายผมเองครับ พี่ฮิซึงเข้าปากไปแล้วหนึ่งคำ โอ้ยร้อน รสชาตินี้เลย อร่อยมาก
ขอบคุณนะ
พี่เจกล่าวขอบคุณ กรุบกรอบ
กลิ่นอะไรมันโชยมาวะ
คนอื่นทำอะไรกันอยู่นะ พี่ฮิซึงเป็นห่วงคนอื่นทั้งๆที่ยังกินไม่เสร็จ ตั้งใจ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  เหล่า member ที่โดนลงโทษกำลังจดอะไรบางอย่างอย่างขมักเขม้นจ้าเอ๋ ส่งสายตาส่งสายตา ยังได้แค่หัวเราะ
มันเขาทำโจทย์เลขกันเหรอ
ความยากเริ่มทวีคูณในเกมรอบที่ 3 นี้ ทุกคนต้องแก้โจทย์เลขให้ถูกต้องผ่านครึ่งเท่านั้น พี่ฮิซึงและเจกินต๊อกไปดูคนถูกทำโทษไป พี่สองหุ่นได้รางวัลประธานนักเรียน
โจทย์คณิตคิดไม่ออกบอกต่อด้วยครับ
ไม่ได้แก้โจทย์แบบนี้มานานแต่ทำไปทำมาก็สนุกดีครับ โจทย์พวกนี้ง่ายจะตาย
พี่ซอนอูเก่งคณิตศาสตร์อยู่แล้ว
เนาะเนาะ
คิดคำนวณแม่นยำ พี่นิกิใช้เครื่องคิดเลขช่วยเดินทางง่ายๆ ขอหน่อยละกัน easy easy
อะไรวะนิกิใช้เครื่องคิดเลขวะ
อะอะไรนะครับส่วนคือคิดเลขอย่างไวเลยด่วนแผนดีนี่หว่า
ฮะอะไรนะพี่นิกิเหรอ
อัจฉริยะ
อัจฉริยะ
โอเครับทราบ เครื่องคิดเลขนะจ๊ะ
เวลาผมเห็นของพวกเนี้ยทำให้ผมหิวขึ้นมาทันทีเลย
พี่จองวอนลักยิ้มออก
อาฮะอาฮะทุกคนเรามีคลิปมาให้ดู
พี่จองวอนส่งต่อคลิปดีๆให้ทุกคนได้ดู
หิวไวหิวข้าวหิวข้าวหิวไวหิวข้าวหิวข้าว
หิวแล้วนะหนาวะ หิวมาไรก็แวะมากินไส้กรอกต๊อก
พี่เจโคตรหิวเลย นี่ขนาดกินไส้กรอกต๊อกไปแล้วนะ
ผมไม่ได้หิวนะฮะบอได้หิวค่ะเอาสักคำบอสักคำบอจ๊ะปิ๊กซออูจ๋าสักคำบอจ๊ะกินไปฮะกินไหมฮะกินไหม
ไม่เอา
มาละฮะ
บรรยากาศอบอุ่น
เฮ้ยไปยืนตรงนั้นหน่อยดิ
พี่เจตะโกนแบบปีศาจ
ใครก็ได้เทซอสลงบนกระดาษคำถามหน่อยดิ
พรึบพี่เจคเสร็จคนแรก
เสร็จแล้วครับ
ผมทำเสร็จแล้วครับ
ฟิวฟิวฟิว
ถ้าตอบถูกได้อะไรครับให้กินต๊อกหรือเปล่าครับ
อ่าฮะนิกกี้สักคำบ่จ๊ะ
ไม่เอา
อ่าฮะฮะพี่ซองฮุนจ๋าสักคำบ่จ๊ะอิฮิอะฮิอะฮิ
ไม่เอา
อ่าฮะสรุปเอาหรือไม่เอาวะเดี๋ยวก็ไม่ให้ซะเลยอ่ะฮะพี่เจกินเถอะ
นายกินแทนฉันเลยจองวอน
อ่ะฮะกินอาจองอาจองอาจองหนูบังคับให้ทุกคนกินอ่ะฮะน้องจองไม่หิวอ่ะบังคับให้ทุกคนกิน
<laughs>
ถ้าไม่มีใครกินพี่ขอก็แล้วกันนะจานเนี้ย
อ้าว
โอ้โหงั้นขอกินด้วยคนนะครับโอ้ย
พี่นิกิทำภารกิจเสร็จคนที่3ใช้เครื่องคิดเลขเสร็จแล้ว
โอ้โอ้ยโอ้
กำลังเดินเท้าเปล่าไปส่ง
ลุกยากลุกเย็น
เฮ้ยเฮ้ยฝากด้วย
พี่กระทืบไปส่งนี่จะยากอะไรล่ะเฮ้ยพี่ซองหุ่นขี้เกียจใส่รองเท้า ว่าแต่ว่าพี่ได้พรอะไรอ่ะ
อ๋อมันไส้กรอกตอกอะอร่อยนะ
ข้อชิมคำนึง
อ้าวทำไมไม่เอาตอกอะเอาไส้กรอกคำเดียวเหรอ
พี่นิกิขอแค่ไส้กรอกคำเดียว ผมเอาน้ำองุ่นโซดาของพี่เจ๊กับตอบแทนให้พี่แทนกันแล้วกัน
ขอบคุณมาก
เกมรอบที่3หมดเวลาแล้วค่ะ
เกมรอบที่3จบลงอย่างอบอุ่นตานี้ใครเป็นน้อ
พิมพ์ส่งในแชทได้เลยค่ะ
พี่เจท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูก
เป็นพี่จองวอนแน่นอน
เพราะพี่จองวอนชอบมาทำดีด้วย จ้าเอ๋เป็นพี่สองหุ่นหรือเปล่านะ บอกว่าพี่ฮีซึงได้กินสินะโอเคพี่ฮีซึงแน่นอน ผมรู้สึกขอบคุณพระราชามากก็เลยอยากจะเก็บเป็นความลับให้ก็แล้วกันนะ
ไม่ได้ค่ะต้องบอกชื่อด้วย
งั้นเอาเป็นเจก็แล้วกันครับ
พี่เจไม่ต้องคิดเยอะเลยฮะพี่เจชัวร์ป้า
จบเกมรอบที่3พี่เจมีคนทาย2คนภารกิจลงโทษสำหรับเกมคณิตศาสตร์เจคซอนฮุนซอนอูและนิกิ
รู้สึกมันเกมน่าจะมีอะไรดีๆขึ้นมานะครับ
รอบนี้ฉันเหมือนได้กลิ่นรามยอนลอยมาแต่ไกลเลย
ได้โปรดเถอะครับขอเป็นรามยอนทีครับ
โน่นสิทีมงานกำลังต้มกันอยู่เนี่ยได้กลิ่นตรงนั้น
พี่เจครับ ถ้าเกมนี้พี่เป็นพระราชาเลือกผมด้วยนะครับโอเคถือว่านิวพี่ซึ่งสูตรหล่อครับรามยอนที่เราที่ชอบมากันเองไหมครับ
เอาดิ
โอเคตกลงครับ
ดูเหมือนว่าพี่เจคกำลังจะดีลแผนบางอย่างกับทุกคน
เกมรอบที่4จะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะทุกคนดูข้อความในห้องแชทด้วยค่ะ
ฉันน่ะไม่ได้กินรามยอนตั้งเดือนหนึ่งแล้วได้โปรดต้มให้ฉันมากินทีถ้ามีรามยอนแล้วก็
ผมขอแค่มีน้ำซุปก็พอใจแล้ว
คิดถึงรอบเล่นเกมรามยอนคราวก่อน
รามยอนคือของว่างแห่งชาติ น้ำซุปรสเผ็ดร้อนและอูมามิเส้นหนึบหนับพลันพลิ้วไหว ENHYPEN ดูคลิปคราวก่อนมา reaction ดูว่าใครมีแววจะได้เป็นราชามากที่สุดในเทปนี้
โอ้ยแล้วให้ตายสิเดายากนะเนี่ย
ทางบ้านก็ลองดู reaction และทายไปด้วยกันนะครับ
อุ้ยเป็นชาวบ้านอีกแล้วเหรอเนี่ยโถ
พี่เจคเป็นชาวบ้าน
ผมต้องเป็นราชา
หรือเป็นพระราชากันแน่
เมื่อไหร่ผมจะได้เป็นราชาเนี่ย
รามยอนที่ใครๆก็อยากกิน ใครจะได้เป็นพระราชากันแน่ พระราชาเลือกรอบที่ 4 เสร็จแล้ว ถ้ารอบนี้ให้ผมกินรามยอน ผมจะไม่บอกว่าใครเป็นราชาเลยเด็ดขาด
ผมด้วยครับ
ฉันด้วย
สาบาน
ด้วยคนครับ ผมสุดหล่อฮีซึงคนนี้ก็ขอฝากตัวด้วยก็แล้วกันนะ นี่ฉันอยากกินรามยอนจังเลย
เป็นราชาปะเนี่ย
เปล่าเปล่าเปล่าฉันเป็นชาวบ้านไหลตามมาดับอายุหรือเปล่า พระราชาในรอบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ เสียงร้องหวานๆก็ดังขึ้นในห้องหนังสือการ์ตูน
ทุกคนได้ยินไหมอ่ะ มันคืออะไรเหรอ ทุกคน
ใครเหรอจ๊ะ
ประธานนักเรียนพี่ซองหุ่นก่อเรื่องอีกแล้ว พี่ซอนอู
อะไรอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวนะนั่นมันเสียงผม
พี่ซอนอูเพิ่งรู้ตัว
อะไรอ่ะ อย่าทำแบบนี้นะ
โอ้ย
member ชอบจังเลยนะ
แต่ว่านั่นมันอะไรอ่ะ
เสียงหอมเสียงหวานจนทนบ่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวนะรำยอนจริงด้วย
ในขณะนั้นรามยอนก็ปรากฏตัวทันที
ว้าวเธอคือของขวัญที่ฟ้าส่งมาว่าฉันจะปกป้องเธอบนโลกใบนี้ ในวันนั้นที่เธอโดดเดี่ยว
ฝนจริงเหรอ
เธอไม่ต้อง
ไอ้พวกนี้อดอยากมาจากไหนกันวะ
โอ้
เหมือนของขวัญ
ได้โปรดกับข้าวฉัน
ได้โปรดได้โปรดที่สุด
รามยอน
ใครจะได้กินรามยอนดูต่ออาทิตย์หน้านะครับ ให้เสียงภาษาไทยโดย JPK